อย่าเจอ Nurse นะ อย่าเจอ Hillbilly ด้วย เฮ้ยโอเคเจอ Hillbilly ได้แต่อย่าเจอ Nurse
ฮัลโหลครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
อ่ะ เอ
อ่าว่างอยู่ไหมครับว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ว่างอยู่
ว่างค่ะ แต่ว่าเกมเพิ่งเริ่ม
รอแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเจอนี่เจอนี่เจอนี่
อ่า
เอรอแป๊บนึง
พีระมิดเฮด
เอรอแป๊บนึง
ถ้างั้น เอ่อถ้างั้นส่งเลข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  Steam มาในแชทห้องก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปคุย
ได้ค่ะ
ผมขอไปคุยธุระแป๊บนึง
ได้เลย
โอเคผมจองไว้ก่อนนะ
ได้เลย
ได้ได้
ครับครับครับผม
เล่นอยู่แมทเทพนะคะ
อุ้ยแม่เทพข้างบ้านเล็กใช่ไหม
เย
นี่ไงล่ะจ้าเอ๋กันแล้ว
่
เรียบร้อย อุ้ยโทษทีเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยน่าจะ
ไม้ด้วยทันปะวะ
ไม่ได้ล้ม ไม่ทันไม่ทัน
อุ้ยอือโอ้โหเอ้ยไม่แขวนบลูทูธ
งานบลูทูธพอดีอ่ะอุ้มเลยอุ้มเลยนั่นแหละ
เออไปเลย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 
ไม่คุ้มนะเนี่ย
ไม่นึกว่ามันไม่มีไงแขวนบลูทูธ
ไม่มันตอนแรกมันก็คงไม่ได้กะแหละว่าจะใช้อ่ะเชื่อดิ
ใช่ใช่เพราะแรกๆเห็นมันเดินไงเมื่อกี้ก็นึกว่ามันจะไม่ใช้ แล้วอยู่ๆมันก็ใช้
เดี๋ยวไปดึงนะคะ
ไม่ต้องห่วงมีแทงหลังเพื่อนมาดึงแล้วไม่ต้องมาก็ได้
กำลังไป
มีคนมาดึงละ มาแถวๆเครื่องบ้านเล็กได้นะ โอ้ยเขามีเสาขาวนี่
กำลังไปค่ะ <coughs>
เขามีเสาขาว โอ้เครื่องนี้ระเบิดหายไปเยอะเลยนะ ต้องให้เพื่อนไปช่วยแล้วล่ะ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ก็เกินไป ฆาตกรจะโชคดีเลยขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวไปเสกไม้แม่เทพก่อนเผื่อกดเงียบ ค่อยเสก
แต่มันเป็นบ่อยมากเลยนะจะวางแท่นไม้แล้วไปเป็นโหมดเงียบแทน
ใช่ใช่ใช่
โคตรแย่
<laughs> เดี๋ยวผมช่วยเอง มาแล้ว วีรบุรุษ มาแล้ว อยู่เลยไหมเพื่อน เอ
มันอยู่ในเมทเทพ <coughs>
ดีไม่ลง
ปั่นเครื่องบ้านใหญ่นะคะ
เอได้เลย
มีพรูฟมาได้
เพื่อนเก้าเก้าไว้น่าจะมีรีไซเลน เพื่อนน่าจะมีรีไซเลน
โอเค
ปั่นอยู่ข้างบ้านใหญ่ ขาวขาววะ ใช่ โอ้โหห้องวีเลยบลูทูธจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยสามคน เขามาเลยไง
อยู่กับนี่บ้านใหญ่
ทางบ้านใหญ่อะเพื่อนน่ากำลังจะไปช่วย
ไอ้เหี้ยประตูไม่เปิด ไปเล่นไหนวะเนี่ย
ไม่มีไฟฉายเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนไม่ดึงละ
หาผมเลยไงโอเคทืบเครื่อง อุ๊ยป๊อป
บ๊อบ <coughs>
มีหมดเลยแฮะ มีเสาขาวด้วยปะเนี่ย เกรงว่าจะไหม เห็นหรอ <laughs> เห็นจริงด้วย อุ๊ย เอ้า กด E แล้วเพื่อน ไปแล้วจ้า
แล้วได้วิ่งต่อเพราะมันมาเลย
มันซ้ำเลยไง
ไอเด็กเวน
ไปเล่นบ้านเล็กได้นะ
กำลังกำลังไป ตามมาดิ
ตายตายยากไอแทงหลังตายยาก ไอแทงหลังไม่ได้ใช้ตายยากได้ใช้อยู่ ไปไม่ถึงสินะ
ไปถึงแต่ว่า
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มันกลับมานี่แน่
เก้าเก้าห้านี่อ่ะ
นะ
เขาชื่ออะไรนะ
เพื่อนกิฟ เขาบอกว่าให้ทิ้งเลข Steam ไว้เดี๋ยวเขา add ไปมั้ง
เขาสิควรจะทิ้งไว้
ใช่ เขาจองไว้หนึ่งที่เขาบอก
ชื่ออะไรอ่ะ พอจะจำจำได้ไหมเดี๋ยวดูให้ว่าเพื่อนมี perk อะไรบ้าง <coughs> คนหัวชมพูมีตายาก
โอ้โห
มี ของ จำชื่อ perk ไม่ได้อ่ะที่มันเป็นรูปหน้ากาก
อ๋อไอเนี่ยเหรอกด E ที่ไอของนิโคลัสเคจแน่เลย
ใช่ใช่ของนิโคลัส
ที่สุ่มของอะไรพวกเนี้ย สุ่มของแล้วก็มีกรีดบ้างมีอะไรบ้าง มีโนวันบ้าง
ส่วนเพื่อนอีกคนนึง มี นั่นแหละที่พูดถึงเมื่อกี้ยืดหยุ่นแล้วก็เดจาวูแล้วก็โทรศัพท์
โอเค ไอคนมีโทรศัพท์ปั่นอยู่กับผมสินะ
ใช่ใช่ใช่คนโทรศัพท์ปั่นอยู่
ไม่ต้องหิวแล้วมั้ง โอเค ช่วยเองเพื่อนไปปั่นไฟเลย ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เหลือมึงเห็นใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้ว โอเค แย่แล้ว ไม้เสกซะด้วยเล่นไม่ได้นะ วิ่งไปก็ แอล ที โอ้ย
แหม
เอาเลยเพื่อนเออแค่นั้นแหละ
โอเคออกเลย
เฮ้ยฆาตกร วาย ที <laughs> งงเหมือนกันว่าเขาบอกว่าให้ทิ้งทิ้งเลขเอาไว้ที่ห้องนี้ทำไมเขาไม่ทิ้งเองเขาไม่ได้อยู่ในดิสนี้นี่ตอนนี้เขาน่าจะไปอยู่ดิสเพื่อนอยู่
มึงต้องเข้ามาไอสัตว์ มึงให้ด่าไอ้เหี้ย
<laughs> ใจ ใจเย็นๆ
ทำไมคือห่วงเลข stream อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ มันแบบ
<laughs>
ห้ามให้ขนาดนั้นเลยเหรอ งง
Five minutes later.
โดนแน่ๆในแง่ดีอาจจะเป็นเวสเกอร์
เวทเกอร์ครับ
เอ๊
สมพรปากนี่ไงกินในแง่ดี
รู้เรื่อง
กินในแง่ดี
มีคุ้มเครื่องนะคะหนึ่ง perk
โอเค ปั่นด้วยกันสามคน โอเค ไอจีนปั่นระเบิด มาแน่เอา ก็มา
ได้อยู่บ้านใหญ่
เอ
โอ้โหแม่งโดนอีก
โดนคนแรกแล้วใช่ไหม
จังหวะที่ไม่ควรโดนก็โดน
เดี๋ยวผมช่วยเอง ปั่นกันเลย
ทูด
โอ้โห มาเครื่องเสร็จแน่เลย
มีของเล่นครับ
โอเค
ไม่เห็นกูจริงดิ
อยู่ตรงซอก อยู่ตรงซอกหินมาหาไอจีน
โอเคโอเค
ได้ได้ได้
เจอจีนนะเจอจีน ไม่เห็นกูจริงดิ หัวชมพูโดโดเดเด
เอ่อไปตรงเครื่องเสร็จ
นี่ก่อน
เอฮิวตัวเองได้ใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวขอฉีดยงฉีดยาเดี๋ยวตัว หนืด
มันไม่หนืดมากแล้วนี่ปรับใหม่อ่ะ
ก็หนืดอยู่ดี
ไม่เหนื่อยมากก็เหนื่อยอยู่ดีครับ
<laughs> ใช่ไม่หนืดมากแต่ก็หนืดอยู่ดีปั่นอยู่บ้านใหญ่ไอจีนอย่าลากมานะขอร้อง
<laughs>
น่าจะมาบ้านใหญ่แหละเสร็จแล้วอะแขวนบลูทูธดิไปแขวนบลูทูธด้วย เจบลูทูธอุ๊ยเสาขาว มาบ้านใหญ่ ตัวผม โอ้ไม่มีแมทเทพด้วยโอ้โห แอล ที ด้วยอ่าเรียบร้อย แจก
อยู่ขวาบนครับ
แจก
เนี่ย อ๋อ ไม่ไม่ไม่มีอะไรเราแค่สงสัยตัวเองเฉยๆแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าตัวเองเป็นของเล่น ว่าตัวเองมีของเล่นอยู่
ใช่ครับมีของเล่นของเล่น
ก็ว่าเอ๊ะ
ไปโดนเพื่อน
ของเล่นอยู่ตรงตรงเนินอ่ะเอ้ยใช่ตรงเครื่องเสร็จเครื่องแรกอ่ะ
อืม อืมอืม
เอ
ตรงเอ่อซ้ายล่างครับ
ฉีกมาแล้วนะ
โอเคครับ killer ไล่อยู่
พับก่อนเลยกันไว้ก่อน หลอกโดดเพื่อน อันนี้โดดจริง อันนี้โดดจริงเพื่อนอันนี้โดดจริงเพื่อน อุ้ยล้มแล้วว่าบาลาสาม โอ้ย โอ้ โอ้ยระวังเสาขาวนะปั่นให้เสร็จไปเลย ไปฝั่งนู้น ไปฝั่ง
ระวังนะไม่มีเสียงหัวใจนะ
โอเคครับ
ไม่มีเสียงหัวใจนะ
ไปไปไปฝั่งโทเทมที่แกะไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หรอโอ้ใช่ใช่ใช่ด้วย
Yes sir อยู่กันนี่อยู่กันนี่อยู่กันนี่ ใช่จริง แต่แบบอย่างแย่เลยโดนปลามาขอบแมป
โอ้เรียบร้อยล้มมันอ่ะ
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ล้มว่ะ ช่วยผมได้ผมมีแทงหลัง
ยังยังยัง
เดี๋ยวผมไปบล็อกให้
killer เอาสุด
อุ๊ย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  อุ๊ยอื้อหือ
โอ้โห แม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาผมต่อแน่ไม่ต้องห่วง มันเห็นผมแล้ว
บลูทูธ
ขาวขาว โยผมนะเอาผมต่อ มีแทงหลังอยู่ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวผมดึงเองผมดึง
อุ๊ยผมเจอโทเทมไอ้นี่ละเจอโทเทมของผมละ กูมีกูมีตายยากเพื่อนกูมีตายยาก
ให้ฮิวไหมครับ
อืมกูมีตายยากเพื่อนกูมีตายยาก
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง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 ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
ยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่ ตัวผม
ปั่นอยู่บ้านใหญ่อะ
ตัวผมอยู่ผม โอ้ไม่ไหว
Too bad you won't make
ไม่เป็นไรมีแทงหลัง อุ้ยเกือบหมด อืมเกือบหมดพอดีเกือบหมดพอดีปั่นไปเลยนะ ปั่นไปเลยปั่นไปเลยอยู่กับผมยาวๆ อยู่บ้านใหญ่ใช่ไหมผมจะได้ไม่ไป
อยู่บ้านใหญ่
ใช่บ้านใหญ่
เอ่อข้างบนมีแค่สองเครื่องเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งฝั่งซ้ายบนยังไม่ได้ปัด
ผมล้มแล้วนะไปไหนไม่ได้เลย
โอเค น่าจะได้อีกเครื่อง เครื่องเพื่อนอะ
เครื่องน่าจะปั่นอยู่ข้างล่าง
ไม่โดนเพื่อนไอ้โง่ ฉีกเว้ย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 ฉีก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 ให้เหมือนก็ได้ เอ ซี เอ ยี่แปด เอ สามสอง เออ ไปไหนแล้วก็ไม่มีไม้เลย
โอเคเครื่องไม่โซนนะ
แขวน
ล่างหนึ่งบนหนึ่งไอ้ยบนสอง
ล่างหนึ่งบนหนึ่ง
ล่างหนึ่งบนสองพูดผิด
โอเคโอเคแขวนแขวนแขวนแล้วแขวนแล้วเรียบร้อยเราข่าวผมใช้ไปแล้วนี่หว่า เหลือคนเดียวที่ยังไม่ได้ใช้นะ
ผม
เพื่อนช่วยเลย อยู่เลยเพื่อน
มานะ
ฮัลโหล เต็มยังครับ
ยังครับขาดหนึ่งคน
ล่างหนึ่งค่ะแต่รอแป๊บหนึ่งนะ
มามาครับมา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 
จะจบแล้วเกมจะจบแล้ว
เอาไม่เอาผม
ไอ้เหี้ยเอากู
ไม่เอาผมไม่เอาผม
ติดโทเทม
สัตว์เอ้
ไอ้นี่หนูนะเดี๋ยวผมไปแกะ
เดินชน
ยขออนุญาตเข้าบ้านเล็ก
มันจะ
ไปเต็มที่
มันจะเอาจนตายเลย
ใช่
ตามแล้วไงก็เหลือเครื่องเดียวแล้วอ่ะ
ขออนุญาตพับบ้านเล็ก
เอาเลยคุณต้องรักษาชีวิตใช่
เพื่อชีวิต
ตรงกระท่อมตรงกระท่อมเอ่อข้างล่างได้ห้าสิบ
โอ้โหแม่งเดาทางถูก
ก็ตอนนี้คุณ ต้องรอดแล้วนะไม่รอดมาสองตาแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
เอ๊ะสามตาแล้ว
<laughs> ไม่ซีเรียสไม่ได้ซีเรียส
เราก็อยากให้คุณรอดบ้างไง
ไปคิว
มารอได้ปะข้างล่างอะล่างแมปอะ ผมน่าจะโดนแล้วแหละ
มีคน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 จีนไปแล้วคนจีนไปแล้ว รอเปิดประตูอยู่ไงคนจีนไปแล้วโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซ้ำให้ผมไปซ้ำให้เดี๋ยวผมไปซ้ำให้
ผมไป
ขึ้นมาด้านด้านบนได้ไหมล่ะ อุ้ย
อืม
โดนก่อนวะเดี๋ยวผมซ้ำให้เดี๋ยวผมซ้ำให้แล้ววิ่งไปซ้ำอยู่
killer ห่วงเครื่องละ
แม่งเอ้ย โอ้ยโอ้โหแล้วติดตรงนี้อีก ไปไหนไม่ได้แล้ววะ
killer คนไทย
ล้มแล้วนะ โอ้ยโอ้ยล้มแล้ว ปั่นเลยไม่น่าขึ้นมาเลยกูน่าอยู่ที่เดิม เออแล้วก็ตายลาก่อนทุกคน แขวน
ขอเลข Steam หน่อยอีกคนนึง
ส่งมาในห้อง
ตายเป็นเพื่อนคุณละ <laughs> คนจีนเล่นอยู่ตรงเครื่องอ่ะ เครื่องดีเยอะนะมากๆเลย
ใช่ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ บ้านฟ้าเล่นไปแล้วใช่ไหมครับไม้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คนจีนจูเขาอยู่ อยู่บ้านเล็ก
ไปไม่ทันหรอกน่าจะกระทืบไปแล้วมั้ง
ไม่บ้านเล็กพังไปแล้วไงเหลือแค่ต้องเสกไม้อย่างเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ไม่หมายถึงหมายถึงเครื่องหมายถึงเครื่องข้างล่างอะ
อ๋อโอเคใช่ใช่ทื่อไปแล้วทื่อไปแล้ว แต่ถ้าไปตอนนี้ทันเพราะมันเพิ่งทื่อเมื่อกี้เลย
ไม่ไม่เป็นไรตรงนี้ได้ห้าสิบได้หกสิบแล้ว
เฮ้ยสวยเพื่อน เรียบร้อย
แอดไปแล้วนะคะอีกคนนึง
โดนหนึ่งที โอเคเรียบร้อยโดนไป มีไม้อยู่เอาเลยเพื่อน มีตายยากด้วย เฮ้ยเพื่อนล้มแล้วเนี่ย ไม่ล้มไม่ล้มยาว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 
มีทางเดียวที่เพื่อนจะรอด คือเครื่องนี้ต้องเสร็จ
ใช่เพื่อนมีหักมุมอ่ะแต่เพื่อนใช้ไปแล้ว อุ้ยเอ้าเอ้าเอ้าเขากันตันด้วยนะอ่ะเรียบร้อย เพื่อนล้มแล้วนะ ก็ยังว่ายังอยู่อ่ะ ฆาตกรไม่ถือไม้ก็ยังอยู่ เพื่อนมีไลท์ เพื่อนกำลังขึ้นไปด้านบน ไม่มองหลังด้วยสุดจริง ล้ม
Poor performance indeed.
คุณรักเพื่อนเปล่า ถ้าเป็นผมผมจะไม่รักนะ เห็นนั่นอ่ะหัวชมพูโดโดเลยดี <laughs> บอกเลย